ตับหวานๆ ฉ่ำๆ เบิ่งครับ Hello everyone สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ กับบรรยากาศยามมื้อแลงนี่จังซี่แหละครับ โอ้ย มื้อนี้อยากกินซอยจุ๊ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ตับมา ตับหวานๆ มีเนื้อ อันนี้เนื้อขาหลังนะครับ ก็มีดอกจอก คันแทนา อ่ะ กะแจ่วขมๆ ข้นๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยว ข้นคักมื้อนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวลุงอ้วนต้องเติมดีจักหน่อย อ่ะ ขอวางไว้ก่อน เดี๋ยวลุงอ้วนขออนุญาตหั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาแซมกัน มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว <laughs> มื้อนี้กับซอยจุ๊ครับ หั่นเสร็จแล้ว อ่ะ มาแซมลุงอ้วน หาแนวแก้คาวก่อน มา แก้คาวพี่น้อง หมดเท่านั้น อ่ะ บั้งแรก โอ้ย แจ่วขมข้นๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาอยากค่ำอยู่พี่น้อง ใส่หน่อย เนื้อหวานๆ แจ่วขมอ่ำหล่ำ ตับ เนื้อ แจ่วขมๆ มาเด้อพี่น้อง หาข้าวหาน้ำมาแซ่บกัน ลุงอ้วนกราบขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบด้วยครับ มา แซ่บต่อ ตับ เนื้อ กระเทียม มื้อนี้ลุงอ้วนลืมลูกโดด บ่มีลูกโดด ปกติขาดบ่ได้ครับ ตับหวาน เนื้อหวาน เนื้อนุ่ม น้ำจิ้มขมอำลำ แล้วแต่คนมักนะครับ ของแซ่บ แล้วแต่คนชอบ กินเนื้อแล้วกินผักเยอะๆ ครับ ช่วยย่อย ตับหวานๆ ฉ่ำๆ เบิ่งครับ ผักเยอะ บ่รู้สิกินหยัง <laughs> ตับหวาน เอาพี่น้อง ถือว่าแซ่บครับ วันนี้ซอยจุ๊กับวันสบายๆ กับลุงอ้วนนะครับ บรรยากาศดีๆ มีตับ มีเครื่องในนะครับ มีผ้าขี้ริ้ว มีคันแทนา แล้วก็เนื้อสัน เนื้อหลัง เนื้อขาหลัง อ่ะ กับผักมาเทิงสวนเลยพี่น้องมื้อนี้ บ่มีข้าว อ่ะ เอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับ สำหรับผู้ใดที่ตามลุงอ้วนมาถึงช่วงสุดท้ายก็คอมเมนต์คุยกันเลยครับข้างล่างนี่ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ จั่งใดฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนเด้อครับ ทั้งช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งเฟซบุ๊กแฟนเพจ แล้วก็ทางยูทูบครับ สำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆ จังซี่แหละครับ ทุ่งนาใต้ตีนเขาครับ สวัสดีครับผม ปูนปูน